ลุงข้างบ้าน
สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่องลุงข้างบ้าน ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงการถวายตัวให้กับพระมหากษัตริย์ มีค่านิยมหรือกฎอะไรบ้าง ทำไมผู้หญิงอยุธยาที่ถวายตัวให้กับกษัตริย์สมัยโบราณนั้นต้องทาหน้าขาว อีกทั้งในตอนมีอะไรกันนั้น ยังมีข้อห้ามต่างๆนานาเยอะไปหมด จนเกิดความสงสัยว่ามันจะได้อารมณ์จริงๆเหรอ และท่าพับเป็ดของหญิงชาววังมันคืออะไร ทำไมพวกนางถึงให้ความสำคัญกับท่านี้นัก มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อนๆที่เคยดูหนังอิงประวัติศาสตร์อาจจะเคยเห็นฉากผู้หญิงถวายตัวเป็นบาทบริจาริกา หรือเรียกง่ายๆก็คือ ถวายตัวเป็นคู่นอนให้กับกษัตริย์นั้น ทำไมต้องทาหน้าขาว ทั้งยังมีพิธีกรรมต่างๆที่ยุ่งยาก แถมยังมีมิติทางการเมือง ที่ขุนนางต่างใช้ลูกสาวของตัวเอง ถวายตัวเป็นการสร้างอำนาจให้กับครอบครัวอีก แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เราต้องมาทำความรู้จักบาทบริจาริกาตั้งแต่ต้นกันครับ การจะเป็นบาทบริจาริกาได้นั้น ไม่ใช่อยู่ๆใครก็สามารถเป็นได้ โดยสตรีเหล่านั้นจะถวายตัวเข้าไปเป็นข้าทูลละอองพระบาทในพระเจ้าอยู่หัว หรือเหล่าพระมเหสีเทวี รวมไปถึงเหล่าพระราชวงศ์พระองค์อื่น โดยธรรมเนียมการเข้าถวายตัวนี้ ถือเป็นธรรมเนียมโบราณมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่เข้าถวายตัวนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้หญิง ไปจนถึงวัยดรุณีแรกรุ่น ที่ล้วนแต่เป็นลูกขุนนางซึ่งมียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะเมื่อบุตรหลานของตนได้เข้าถวายตัวไปอยู่ในความดูแลของเหล่าพระราชวงศ์แล้ว ก็จะกลายเป็นข้าหลวงเด็ก นอกจากนั้น พวกนางยังมีโอกาสที่กษัตริย์จะเรียกตัวเข้าเฝ้าถวายตัวเป็นบาทบริจาริกา สำหรับพระเจ้าแผ่นดินแล้ว การโปรดหญิงคนใดขึ้นเป็นบาทบริจาริกา ย่อมหมายถึงการผูกความจงรักภักดีของครอบครัวนั้นต่อพระองค์ ครอบครัวของหญิงที่ถวายตัวนั้น ก็จะได้ลาภยศสรรเสริญ ตำแหน่งทางการเมืองสูงขึ้นและมั่นคง อิทธิพลต่างๆก็จะเพิ่มพูนขึ้นไปอย่างมาก ต่อมาคือความเชื่อและคติต่างๆเกี่ยวกับการถวายตัว ตามคติความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนั้น พระมหากษัตริย์เปรียบดังองค์สมมุติเทพ ซึ่งองค์สมมุติเทพนั่นก็คือ องค์พระนารายณ์ที่อวตารลงมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาราษฎรบนโลกมนุษย์ ดังนั้นเหล่าสตรีผู้ที่มาเป็นมเหสี สนมนางใน หรือนางถวายตัว จึงเปรียบเสมือนนางฟ้าเทพธิดาต่างๆบนสวงสวรรค์ ตามลงมาคอยปรนนิบัติรับใช้ ซึ่งเหล่านางฟ้าเทพธิดาทั้งหลายจะได้รับการพรรณนาว่ามีผิวขาวนวลคิ้วโก่งดังคันศร ผมสีดำขลับ ปากแดงดังสีชาติ นั่นจึงเป็นความงามในอุดมคติของเหล่านางฟ้าทั้งหลาย ตามความเชื่อจากคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วงที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ทำให้นางฟ้าในอุดมคติไทยในภาพเขียนตามผนังวัดผนังวิหาร จะมีลักษณะแบบนี้มาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นสตรีใดได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ถวายตัวเป็นบาทบริจาริกาแก่พระมหากษัตริย์แล้ว ตามโบราณราชประเพณีจึงจำเป็นต้องจัดเตรียมเครื่องแต่งตัวเครื่องประดับ และที่สำคัญคือเครื่องแต่งหน้าให้ประหนึ่งว่าเป็นดั่งนางเทพธิดา นอกจากนี้การทาตัวด้วยสีขาวนั้นก็เพื่อจะได้มองเห็นรูปร่างและใบหน้าได้ชัดๆเพราะสมัยก่อนนั้นเวลากลางคืนมีแค่เทียนไข ไม่ได้มีหลอดไฟส่องสว่างดังเช่นปัจจุบันนี้ครับ บทความโดยเผ่าทองทองเจือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พูดถึงการถวายตัวว่า หน้าพระแท่นบรรทมของกษัตริย์นั้น จะมีพระแท่นรองเวลาถวายงาน ซึ่งเรียกว่าพระแท่นลด มีความสูงลดต่ำลงมาจากพระแท่นบรรทมประมาณหนึ่งศอก เพื่อให้บาทบริจาริกาถวายอยู่งานตรงจุดนั้น เพราะนอกจากกษัตริย์จะไม่มีผู้ใดสามารถขึ้นไปนอนบนพระแท่นบรรทมได้ บรรดาหญิงสาวที่ถูกเรียกตัวจะต้องผ่านการล้างขัดและอบร่ำอวัยวะเพศด้วยขมิ้นกับน้ำปรุงอย่างพิถีพิถัน จากนั้นเพื่อไม่ให้เท้าของหญิงที่กษัตริย์กำลังทรงร่วมเพศไปสัมผัสพระวรกายของพระเจ้าแผ่นดิน เพราะตามความเชื่อชาวสยามแล้วเท้าถือเป็นของต่ำที่จะไม่สามารถถูกหรือสัมผัสพระเจ้าแผ่นดินซึ่งประหนึ่งเป็นเทพเจ้าอันสูงสุดได้ จึงมีท่ากามสูตรที่จะเก็บเท้าของผู้หญิงไม่ให้ชี้ออกมา ผู้หญิงมีตระกูลที่จะถวายตัวจึงฝึกท่าที่คล้ายคลึงกับท่าโยคะบางท่าตั้งแต่เล็ก ซึ่งเรียกว่าท่าพับเป็ด โดยท่านี้จะเป็นท่าแรกและท่าบังคับตามจารีตประเพณีในการถวายตัว หญิงที่ถวายตัวจะต้องพนมมือนอนหงายไว้บนศีรษะ จากนั้นอ้าขาออกแล้วพับขาสอดไว้ใต้ตัว บาทบริจาริกาจะต้องนอนค้างอยู่ในท่านั้นจนกว่ากษัตริย์จะเริ่มปฏิบัติกามกิจ ส่วนหลังจากนั้นก็สามารถเปลี่ยนท่าได้แล้วแต่พระราชนิยมส่วนพระองค์ แต่ในตอนพวกนางเปลี่ยนท่านั้นจะเป็นตะคริวกันหรือไม่อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ครับ ลาลูแบร์ราชทูตของฝรั่งเศสที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีได้บันทึกไว้ว่า บางท่าบางลีลานั้นเป็นท่าต้องห้าม เพราะในสังคมสยามที่เชื่อถือกันมายาวนานแล้วว่า ศีรษะหรือผมเป็นของสูง ห้ามให้ผู้อื่นไปสัมผัสอวัยวะดังกล่าว หรือแม้แต่การเอื้อมมือกลายข้าม หรือการสัมผัสลอมพอกก็ตาม เพราะถือว่าเป็นการดูถูกดูแคลนอย่างมหันต์ นี่จึงเป็นเหตุทำให้ผู้หญิงในวัง ต่างต้องฝึกท่าพับเป็ดนี้ให้เก่งกันทุกคนครับ สุดท้ายเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ใครเคยลองฝึกท่าโยคะคล้ายๆกันกับท่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์อธิบาย หรือพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ในคลิปต่อไปจะเป็นตัวละครหรือเหตุการณ์ใดจากเรื่องพรหมลิขิตที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ฝากกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ